สวัสดีครับ มาชงชากันครับตอนเช้า ปั้นชานะครับ ถ้าท่านมีปัญหาเรื่อง ไอ้รูตรง ดุมชาเนี่ยนะครับ ถ้ามันตันเนี่ยมีวิธีหนึ่งที่ท่านสามารถทำได้คือ ใช้นิ้วเนี่ยเผยอไอ้ฝาปั้นเนี่ยออกหน่อยนึง มันก็จะรินได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ปัญหาเรื่อง คนที่มีปัญหาเรื่องรูระบายอากาศที่ดุมชานะครับ ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องเมื่อวานที่พูดค้างไว้คือเรื่อง ไก่นะครับ ถ้าท่านไปตลาดสดเนี่ย ที่ภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวนี้ ไก่เนี่ยจะแยกเป็น3อย่างคือไก่เนื้อ ไก่บ้าน แล้วก็ไก่ไข่ปลดระวาง ซึ่งไก่ไข่ปลดระวางเนี่ย กับไก่บ้านเนี่ยที่ภูเก็ต จะมีการชุบขมิ้น จะเห็นเป็นตัวเหลืองๆนะครับ แต่ที่หาดใหญ่เนี่ย ไก่บ้าน เขาก็ไม่ชุบขมิ้นครับแต่ไม่ทราบยังไงที่ภูเก็ตเนี่ย ถึงได้ชุบขมิ้น เหมือนกับ ไก่ไข่ที่ปลดระวางครับ ทีนี้มาพูดถึงอาหารเช้าของเราของที่ภูเก็ตเมื่อวานที่พูดไปแล้วก็คือข้าวมันไก่ อีกอันหนึ่งก็คือ ขนมจีนครับ ขนมจีนเนี่ยสมัยตอนผมเด็กๆเนี่ย จะมีให้เรากินได้เฉพาะตอนเช้าเท่านั้นนะครับ แล้วเส้นขนมจีนเนี่ย หลังจาก ที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รีบกินเนี่ย ไม่เกินเที่ยงเนี่ย ก็จะบูดแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันอยู่ได้จนถึงเย็นเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากรรมวิธีในการผลิตของเขาหรือ เหมือนอย่างที่เรา ได้ยินมาบ่อยๆคือเส้นขนมจีนเต็มไปด้วยสารกันบูดเยอะแยะ หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ทีนี้ว่ากับเรื่องขนมจีนของภูเก็ตเนี่ย ขนมจีนของภูเก็ตที่ผมเจอตอนเด็กๆเลยเนี่ย เราจะมี น้ำยา มีแกงเนื้อ มีแกงไก่ หัวมันนะครับ หรือแกงไก่ใส่ มะเขือพวง แล้วก็ แกงเนื้อนี่ก็จะใส่แต่มะเขือพวงหรือใส่มะละกอเท่านั้นนะครับ แล้วก็ แกงไตปลา หรือแกงพุงปลานะครับที่เจอ ส่วนผักเนี่ยที่ผมเจอแต่เด็กๆและ ที่เห็นแล้วจะต้องมีทุกบ้านก็คือ มี ไช่ป้อสับ มี ไช่ป้อสับก็คือ กรุงเทพเรียกหัว ไช่โป๊สับนะครับ แล้วก็ผักบุ้งลวก เตาเหงลวกเตาเหงก็คือถั่วงอกลวกนะครับ อันนี้คือที่ขาดไม่ได้ที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีสับปะรดภูเก็ตด้วย อันนี้ที่ผมเจอตั้งแต่เด็กส่วนผักใบเนี่ย ที่เจออยู่บ่อยก็คือ ใบมะม่วงหิมพานต์ หรือใบยอดกาหยี แล้วก็ยอดหมุย พูดถึงยอดหมุยก็มีอยู่สองอย่าง คือหมุยป่ากับหมุยอินเดีย หมุยอินเดียเนี่ยเราจะเจอใน เครื่องแกงของคนอินเดียเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเครื่องแกงของอินเดียเลยครับ เดี๋ยววันหน้าเรามาว่ากันใหม่นะครับ